ซิมเบิ่งครับผม โอ้ แซ่บพี่น้อง แซ่บนะครับ มากินของกันพี่น้อง เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่พี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขอนขาวพี่น้องพุ้นนะ สวัสดีครับผม มาพ้อกันอีกแล้วกับผม Mr.Thanawin นะครับ มา มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินแกงเห็ดขอนขาวใส่หน่อไม้นะครับผม ไปเที่ยวร้านไทยมาได้หน่อไม้มาหน่อหนึ่งนะครับผม ได้หน่อไม้มาหน่อหนึ่งกับไอ้เห็ดขอนขาวแล้วก็มะอื้อนะครับผม ใส่มะอื้อนำจักหน่อยพี่น้อง ที่เหลือเอาไว้บวชกินมื้ออื่นนะครับผม นี่ครับ มาลงเฮ็ดกันเลยพี่น้อง มาครับ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้กิมซุงนะมั้ง ผมว่ามันบ่ขมแม่พี่น้อง เฮาบ่ต้องต้มน้ำถิ่มนะครับ ฝานๆ แล้วก็คั่วๆ เอาใส่น้ำยานางไปโลดพี่น้องนะครับ ครับผม บ่ขมพี่น้อง หน่อไม้เขาเอิ้นอิหยัง หน่อไม้กิมซุงนะครับ จริงๆ แล้วผมมักไอ้กินแกงหน่อไม้ไล่นะครับผม แต่อยู่บาเรนบ่มีขายนะครับ ได้กินหน่อไม้สดส่ำนี้ก็ดีแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาคั่วๆ นะครับ มันคั่วเอา บ่ต้องต้มนะครับผม ต้มมันสิจืดโพดพี่น้อง หน่อไม้ไอ้ที่เขาแกงจืดใส่กระดูกหมูอันนี้นะครับ ครับผม ตำข้าวเบียร์แช่น้ำไว้ก่อนพี่น้อง วันนี้กินมังสวิรัตินะจ๊ะ กินมังสวิรัติพี่น้อง ข้าวเบียร์แช่น้ำไว้พี่น้อง ผู้ใดมักเหนียวหลายก็ใส่หลาย บ่เป็นหยังนะครับผม ครับ ครับ ครกตำข้าวเบียร์เมื่อกี้แล้วพี่น้อง หมากพริก แกงหน่อไม้นี่อย่าไปใส่ข่ากับกระเทียมนะครับ ใส่แต่พริกกับหอมแดงพอพี่น้อง ส่วนตะไคร้นี่ก็หั่นใส่แกงโลดพี่น้อง ใส่แค่นี้พอนะครับ แกงหน่อไม้ พริกนี่ก็บ่ต้องใส่หลายพี่น้อง เพราะว่าแกงหน่อไม้เวลาเราซดมันสิเผ็ดเป็นหนาเลยนะครับ มันสิฮอกนะครับ อันนี้หอมแดงนะครับผม หอมแดงนี่บ่ต้องละเอียดนะครับ บุบๆพอพี่น้อง วันนี้เราก็สิใส่น้ำยานางลงไปในครกเลยนะครับผม เตรียมพร้อมพี่น้อง ซื้อน้ำยานางขวดเข้ามานะครับผม บ่มียานางสดขายพี่น้อง ครับ ง่ายมากพี่น้อง พักไว้ก่อนพี่น้อง เฮามาขั่วหน่อไม้กันนะครับ ขั่วหน่อไม้กันก่อนพี่น้อง คิดว่าแก๊สหมด <laughs> พี่น้อง ขั่วหน่อไม้กัน ครับ ผมสิใส่หมูสามชั้นลงไปนะครับ เพราะว่ามันจะได้เพิ่มความมันความนัวนะครับ จริงๆแล้วถ้าผู้ใดมีปลาขี้โกหรือว่าปลาหมึกแห้งก็ หรือว่าปลาทูเค็มนี่ก็บ่ต้องใส่หมูก็ได้นะครับ มันสิแซ่บพี่น้อง ขั่วมันกลิ่นหอมแล้วก็เติมน้ำยานางกับพริกที่เราตำเมื่อกี้นี่พี่น้อง ง่ายขนาดนะครับผม ใส่หมูสามชั้นลงไปจักหน่อยพี่น้อง ถ้ามีปลาหมึกหรือปลาทูเค็ม หรือปลาแห้ง ปลาขี้โกพี่น้องใส่ เฮาก็บ่ต้องใส่หมูสามชั้นนะครับ เฮามาปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะครับผม ชูรสนะครับผม ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยพี่น้อง น้ำปลาครับผม อย่าฟ้าวใส่หลายพี่น้อง มันสิเค็ม เพราะว่าเราใส่ปลาแดกไปหลายแล้ว ซิมรสเบิ่งพี่น้อง ซิมเบิ่งครับผม พอดีแล้วพี่น้อง นัวแซ่บมาก หมากอึครับผม เห็ดครับผม เห็ดขอนขาวพี่น้อง บ้านๆ อีสานบ้านเฮาพี่น้อง มาพี่น้อง เห็ดก็สุกแล้ว หมากอึก็สุกแล้ว ข้าวเบียร์ครับผม อย่าฟ้าวใส่หลายเด้อพี่น้อง มันสิจับตัวกันเป็นก้อนนะครับ คนๆ ก่อนพี่น้อง อันนี้ผมสิบ่เฮ็ดน้ำเหนียวหลายนะครับ เฮ็ดแบบซดน้ำนะครับผม ผู้ลางคนมักน้ำเหนียวๆ พี่น้อง ผมบ่มักปานใด ใส่เพิ่มอีกหน่อยพี่น้อง ผักอีตู่ครับผม ส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว โอ้ แซ่บพี่น้อง แซ่บนะครับ มากินของกันพี่น้อง เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่พี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขอนขาวพี่น้องพุ้นนะ ข้าวนำกันพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง หอมห่วยๆ เลย มาครับผม แซ่บๆ นำกันพี่น้อง แกงหน่อไม้มื้อนี้พี่น้อง แกงหน่อไม้นะครับผม แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขอนขาวพี่น้อง สุดยอดมื้อนี้ สวัสดีครับผม มากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขอนขาวพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับผม แกงหน่อไม้บ่ต้องไปใส่เครื่องหลายพี่น้องใส่แต่พริกกับหอมแดงพอแล้วตะไคร้ก็ ฝานๆโยนใส่หม้อแกงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันนี้ผมบ่ใส่หมักหลอบ่ใส่ลูกโดดนะครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง แกงหน่อไม้มันเย็นแหละเพราะว่า แกงเสร็จแล้วนึ่งข้าวนะครับนึ่งข้าว ส่วนข้าวสุกแกงหน่อไม้มันก็บ่ฮ้อนปานใดพี่น้อง ข้าวฮ้อนอยู่บ่ฮ้อนมันดีแล้วพี่น้อง <laughs> ยามฮ้อนเถาะ พี่น้องจ้ำแจ่วกัน สุดยอด แจ่วปลาแดกพี่น้อง หอมผักอีตู่ แซ่บแซ่บพี่น้อง หน่อไม้อันนี้เฮาต้มถ้าเฮาต้มน้ำถิ่มน้ำไอ้ต้มน้ำถิ่มมันจะจืดโพดพี่น้อง คั่วเอาเนี่ยมันแบบออกขมนิดนึงพอดีเลยพี่น้องขมกำลังแซ่บนะครับ หอมหอม เมนูอาหารจานเดียวมื้อนี้พี่น้อง หอมผักอีตู่ เห็ดขอนขาวดอกน้อยๆนั่งกินพอดีพี่น้อง อย่าไปใส่กระเทียมกับข่าเด้อพี่น้องแกงหน่อไม้มันบ่แซ่บพี่น้อง มันตัดรส ตำแต่พริกพอแล้วหอมแดงก็ตำพอแหลกๆ มื้ออื่นว่าจะต้มเป็ดปลาไหลพี่น้อง ได้ปลาไหลมาสามตัว ตัวบักใหญ่เลย ได้เป็นโตมาพี่น้อง บ่ได้กินในรอบเป็นหลายปี ต้มเป็ดกินมื้ออื่น ต้มเป็ดใส่ใบกะเพรานะครับ เห็ดขอนขาวหน่อยๆ อ่อนกำลังแซ่บพอดี แถวบ้านเฮาใส่ปลาทูเค็ม บ่ต้องใส่ปลาร้า แซ่บคือกันพี่น้อง มันหอม แถวสุรินทร์ แต่ผักกะแยงก็แซ่บพี่น้อง แกงหน่อไม้ บางคนใส่ผักสะแงะพร้อม อันนี้เฮาอยู่เมืองนอกเนาะ มีใส่ส่ำนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วพี่น้อง อยู่เมืองนอกก็ได้กินฮอดแกงหน่อไม้ <laughs> ได้กินฮอดแกงหน่อไม้ใส่เห็ดขอนขาวพี่น้อง <laughs> มะอือเนี่ย มะอือบ้านเฮานะครับ มันดีพี่น้อง มันหนึบดี ถ้ามะอืออินเดียนี่บ่แซ่บพี่น้อง บ่มีความหนึบ บ่มีความมันนะครับ มันซุยไปเลย แซ่บอีหลี กับจะไปใส่พริกหลายพี่น้องแกงหน่อไม้มันสิฮอดเนี่ยเพราะว่าแกงหน่อไม้ฮ้อนกินให้เผ็ดไปหนานะครับ ใส่หมูสามชั้นลงไปจักหน่อย มันเห็นน้ำนัว แต่ว่าใส่หมูสามชั้นก็ใส่ปลาขี้โกพี่น้องนี่แซ่บ ว่าบ่ฮ้อนของลวกลิ้นย้อนอยู่ <laughs> สิเปิดอันแอร์เปิดพัดลมก็ย่านมันหนวกหูพี่น้องดังแฮง <coughs> นี่ล่ะกินข้าวมีเหี่ยวออมจังแซ่บพี่น้อง ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บพี่น้อง <laughs> โอเคครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม อย่าลืมนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะครับ แล้วก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง เบิ่งจักหน่อยหนึ่งก็ยังดี เพราะว่าที่โฆษณามันเด้งขึ้นน่ะเป็นรายได้เล็กๆ น้อยๆ สำหรับช่องของผมนะครับ สำหรับยูทูบเบอร์นะครับผม เพราะว่ามันบ่ได้หลายดอกพี่น้อง มันเป็นค่าขนมไก่ขี้เกียม ไก่ขี้โกพี่น้องนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับผมที่ติดตามรับชม ไปซะก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ